วินาทีต่างๆกันไปแต่ว่าบ่ต่ำกว่า สามวินาที แน่นอนครับ ระยะหลังๆก็เลยมาลงคลิป เร็ว แต่ว่าเวลายังบ่ดีขึ้นมือลดบ้าง มือเพิ่มบ้างบางครั้งจะนิ่ง ครับทั้งๆที่ถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกวันบ่เคยหยุดเริ่มทำตามกฎ นโยบายที่เฮาเข้าไปอ่านไปศึกษา ก็สิบห้าเอ้ยสามวินาทีพี่น้อง ถึงเก้าสิบวินั่นเองนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ เริ่มทำ ไปทำไอ้โพสต์พร้อมกันครั้งเดียวก็คือเขาจะเว้นระยะห่าง ได้มื้อละหกคลิปหลังจากนั้นคลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่ของสตรีม คือเก่าพี่น้องสามคลิป แต่ภาพนิ่งมื้อละโพสต์สองโพสต์ก็ได้แล้วก็คลิปสั้นเร็วมื้อละเจ็ดคลิป เวลาก็ให้ได้ ให้ความสำคัญก็เนื้อหาต้องเน้นเอกลักษณ์ นี่ก็คือ แบบผสมผสานรูปแบบที่หลากหลายก็คือมีคลิปสั้นคลิปยาวภาพนิ่ง ถ่ายทอดสดนั่นเองพี่น้อง หลังจากนั้นมาก็กำลังใจพี่น้องที่ตามหาเวลาอยู่ก็แล้วกันคลิปนี้ก็ขอบคุณสวัสดีครับ น้องการที่เปิดโหมดเมื่อเฉียบมาความรู้ บ่มีประสบการณ์บ่มีนะครับ แล้วก็ทำไปต่างๆนานาบ่ว่าจะเป็นแล้วก็คลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่สร้างคลิป หาหน้าที่ทุกคลิป เปิดบ้านถ่ายทอดสด ทุกวัน บาทที่นี่ครับ คลิป stream on demand บ่รู้เรื่องเลยพี่น้อง แต่ว่าเลี้ยวยังพอเข้าใจครับก็เข้าไปเบิ่งเวลาในการทำ คลิปเลี้ยวแรกๆเพราะว่าตอนนี้ลำต้นเพิ่นแข็งแรง พอนะครับที่จะ รองรับทุกสภาพภูมิอากาศ นั่นเองนะครับ ครับต้อง มื้อละสามคลิป คลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่มื้อละสามคลิปต่อไปนี้เริ่มเข้าใจ โพสต์ภาพนิ่งมื้อละโพสต์ภาพนิ่งมื้อละโพสต์สองโพสต์ก็ได้แล้วก็คลิปสั้นเร็วมื้อละเจ็ดคลิป เวลาก็ให้ได้ ให้ความสำคัญก็เนื้อหาต้องเน้นเอกลักษณ์ พี่น้อง นั่นแหละพี่น้องนี่ก็คือประสบการณ์ ที่ผ่านมาการที่จะเพิ่มเวลาที่ดีนะครับจากประสบการณ์ ปีมาผู้เดียวนะครับแบบว่าบ่มีประสบการณ์ก็คือ ลองเก็บอาจจะ เต็มเก้าสิบวิก็มีพี่น้องหรือว่าหกสิบวิก็มี หรือว่านี่ก็คือพี่น้องจะเห็นครับ ระดับน้ำก็ ท่วมขัง ภัยกินเพิ่งแต่ว่าบ่ สร้างความเสียหายให้ภัยกินท่วงของเฮา คลิปสั้นเร็วหรือว่าคลิป ช่องคุณคิดอะไรอยู่พอดีครับอากาศเย็นๆสบายมื้อนี้ ก็มีสิ่งดีๆนะครับมาแบ่งปันไอ้สร้างคลิป stream ช่องคุณคิดอะไรอยู่ บ่รู้เรื่องครับบางครั้งนะพี่น้อง เอาภาพนิ่งกลับไปโพสต์อยู่พี่น้อง นั่นแหละพี่น้องนี่ก็คือประสบการณ์ ที่ผ่านมาการที่จะเพิ่มเวลาที่ดีนะครับจากประสบการณ์ ปีเวลาขึ้นทุกวัน ว่าบ่ขึ้นครับ วันละ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นาที นี่ครับถึงได้มาค้นพบความเข้าใจที่ครับ และถึงห้าวินาที การ รับชมหรือว่าเล่นการเล่นคลิป สั้นเร็วก็ยังบ่ดีอยู่ครับเพราะว่า เนื่องด้วย ไปค้นว่าความรู้แล้วก็กฎนโยบาย ของ คลิปสั้นเร็วหรือว่าคลิป ช่องคุณคิดอะไรอยู่ประสบการณ์โดยตรง ที่ผ่านๆมาของตัวเอง นะครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแนวทาง หรือว่าให้เพื่อนผู้ติดตามพี่น้อง นั่นแหละพี่น้องนี่ก็คือประสบการณ์ ที่ผ่านมาการที่จะเพิ่มเวลาที่ดีนะครับจากประสบการณ์ ปีหนึ่งค่อยค้นพบแต่ว่าก็บ่เป็นอย่างครับตอนนี้ก็ตั้งค่าเครื่องมือสำเร็จไปเรียบร้อยหลายเดือนแล้ว นั่นเองเนื่องจากค้นพบวิธีที่ดีก็คือโพสต์โพสต์ไปได้สองวันแล้วการรับชมการเล่น คลิปสั้นเร็ว แค่สิบห้าครั้งก็มี นะครับ แล้วก็การ แต่ว่าเวลายังบ่ดีขึ้นมือลดบ้าง มือเพิ่มบ้างบางครั้งจะนิ่ง ครับทั้งๆที่ถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกวันบ่เคยอยู่คลิป stream on demand บ่รู้เรื่องเลยพี่น้อง แต่ว่าเรียวยังพอเข้าใจครับก็เข้าไปเบิ่งเวลาในการทำ คลิปเรียวแรกๆเวลาขึ้นทุกวัน ว่าบ่ขึ้นครับ วันละ หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นาที นี่ครับถึงได้มาค้นพบความเข้าใจที่ครับ และมาผู้เดียวนั่นนะครับแบบว่าบ่มีประสบการณ์ก็คือ ลองเก็บอาจจะ เต็มเก้าสิบวิก็มีพี่น้องหรือว่าหกสิบวิก็มี หรือว่านี่ก็คือ แบบผสมผสานรูปแบบที่หลากหลายก็คือมีคลิปสั้นคลิปยาวภาพนิ่ง ถ่ายทอดสดนั่นเองพี่น้อง หลังจากนั้นมาก็ แต่ว่าเวลายังบ่ดีขึ้นมือลดบ้าง มือเพิ่มบ้างบางครั้งจะนิ่ง ครับทั้งๆที่ถ่ายทอดสดเป็นประจำทุกวันบ่เคยหยุด นี่ก็คือความบ่รู้เรื่องหรือว่าความบ่เข้าใจนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ เวลาในการรับชม ช้ามาก ช้าหนึ่งค่อยค้นพบแต่ว่าก็บ่เป็นอย่างครับตอนนี้ก็ตั้งค่าเครื่องมือสำเร็จไปเรียบร้อยหลายเดือนแล้ว นั่นเองเนื่องจากค้นพบวิธีที่ดีก็คือโพสต์ นี่ก็คือความบ่รู้เรื่องหรือว่าความบ่เข้าใจนั่นเองนะครับก็เลยทำให้ เวลาในการรับชม ซ่ามาก จ้า เข้ามาผสมผสานรูปแบบที่หลากหลายนะครับก็คือ คอยเฮาโพสภาพนิ่งบ้าง คลิปสั้นเร็ว บ้างแล้วก็นี่ก็คือ แบบผสมผสานรูปแบบที่หลากหลายก็คือมีคลิปสั้นคลิปยาวภาพนิ่ง ถ่ายทอดสดนั่นเองพี่น้อง หลังจากนั้นมาก็ ก็สิบห้าเอ้ยสามวินาทีพี่น้อง ถึงเก้าสิบวินั่นเองนะครับ ครับหลังจากนั้นก็ เริ่มทำ ไปทำวินาทีต่างๆกันไปแต่ว่าบ่ต่ำกว่า สามวินาที แน่นอนครับ ระยะหลังๆก็เลยมาลงคลิป เร็ว ถึงห้าวินาที การ รับชมหรือว่าเล่นการเล่นคลิป สั้นเร็วก็ยังบ่ดีอยู่ครับเพราะว่า เนื่องด้วยต่างค่าเครื่องมือ ของโฆษณาสตรีมทั้งสองโปรไฟล์นั่นเองพี่น้องครับเป็นพี่น้องหลังจากนั้นกับคลิปสั้นเร็ว เมื่อละหกคลิปโพสไปก็คือเขาต้อง เฉลี่ยเวลาบ่ บ่นี่ก็คือพี่น้องจะเห็นครับ ระดับน้ำก็ ท่วมขัง ไผ่กินเพิ่งแต่ว่าบ่ สร้างความเสียหายให้ไผ่กิมซุงของเฮาตั้งแต่บ่ท่านได้รู้เรื่องบ่ท่านเข้าใจก็เปิดมาตลอดนั่นเองครับแต่ว่า ไปทำความเข้าใจในการโพสภาพนิ่งโพสคลิปสั้นเร็วคลิป ช่องคุณคิดอะไรอยู่แล้วก็คลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่สร้างคลิป หาหน้าที่ทุกคลิป เปิดบ้านถ่ายทอดสด ทุกวัน บาทที่นี่ครับ แล้วก็คลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่สร้างคลิป หาหน้าที่ทุกคลิป เปิดบ้านถ่ายทอดสด ทุกวัน บาทที่นี่ครับ นอกการที่เปิดโหมดเมื่อเสียบมาความรู้ บ่มีประสบการณ์บ่มีนะครับ แล้วก็ทำไปต่างๆนานาบ่ว่าจะเป็นคล้ายๆว่ายอดวิวหลายคลิป ว่าแบบแบมๆสาม วิไอ้โพสพร้อมกันครั้งเดียวก็คือเขาจะเว้นระยะห่าง ได้มื้อละหกคลิปหลังจากนั้นคลิปช่องคุณคิดอะไรอยู่ของสตรีม คือเก่าพี่น้องสามคลิป แต่ผู้ติดตามหน่อยแล้วก็ เพื่อนหน่อยนั่นเองครับโพสคลิปไป ก็เลยบ่มียอดวิวในการรับชมบางครั้งครับ ผู้ติดตามหน่อยแล้วก็ เพื่อนหน่อยนั่นเองครับโพสคลิปไป ก็เลยบ่มียอดวิวในการรับชมบางครั้งครับ นี่ก็คือพี่น้องจะเห็นครับ ระดับน้ำก็ ท่วมขัง ไผ่กินเพิ่งแต่ว่าบ่ สร้างความเสียหายให้ไผ่กิมซุงของเฮา เปลี่ยนเป็นเพิ่มจำนวนคลิปสั้นเร็วลงไปอีก หลังจากนั้นครับก็เลยเปลี่ยนคลิปสั้นเร็ว ลงไปอีกจากสามคลิปเป็นว่าเสียงกาห้องนี่นะครับ ตอนนี้ภาพที่พระนางนางจะใต้ ลม เงาของไผ่กิมซุงนะครับตอนเริ่มทำตามกฎ นโยบายที่เฮาเข้าไปอ่านไปศึกษาพี่น้องหลังจากนั้นกับคลิปสั้นเร็ว เมื่อละหกคลิปโพสไปก็คือเขาต้อง เฉลี่ยเวลาบ่ บ่น้อง นั่นแหละพี่น้องนี่ก็คือประสบการณ์ ที่ผ่านมาการที่จะเพิ่มเวลาที่ดีนะครับจากประสบการณ์ ปี ของเฮาได้เข้าใจครับจากประสบการณ์ นั่นเองนะครับครับกับเขาสิ่งดีๆด้วยประสบการณ์ที่ผ่านมานะครับ แรกๆที่ เข้ามาผสมผสานรูปแบบที่หลากหลายนะครับก็คือ คอยเฮาโพสภาพนิ่งบ้าง คลิปสั้นเร็ว บ้างแล้วก็คลิป ช่องคุณคิดอะไรอยู่บ้างแล้วก็เปิดบ้านถ่ายทอดสด ไปนำนั่นเองครับ แต่ว่าการเปิดบ้านถ่ายทอดสดนี่ก็คือ จะการเดินทางก่อนจะเข้าใจก็คือ หนึ่งปีพอดีพอกำหนดนโยบายต่างๆที่ระบบ Facebook เอ ไอ เขามีไว้ ให้เฮาทำกับสิ่งที่ทำบ่ได้ มีสิ่งใดแน่ ครับเพราะว่าก็มีหลาย นอกการที่เปิดโหมดมืออาชีพมาความรู้ บ่มีประสบการณ์บ่มีนะครับ แล้วก็ทำไปต่างๆนานาบ่ว่าจะเป็นนอกการที่เปิดโหมดมืออาชีพมาความรู้